ใช้ Data เป็นอาวุธ พิชิตใจแขกผู้จองได้ยังไง สวัสดีครับ ผมเฟรม ซี เอ็ม โอ จาก BOOKOLA ครับ
โรงแรมมักจะมีข้อมูลแขกอยู่เต็มมือเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอายุเพศ วันที่เข้าพักห้องพักที่ชอบ และก็อีกมากมายเลย แต่พอจะทำคอนเทนต์ก็ไม่รู้ว่าจะโพสต์อะไรดี ถ้าเปรียบให้เห็นภาพนะครับ ข้อมูลการจองก็เหมือนเรามีอาวุธที่จะเอาไปพิชิตใจของแขกผู้จองในช่วงสงคราม High Season แบบนี้ แต่ถ้าเราไม่นำไปใช้อาวุธชิ้นนี้ก็อาจจะโดนสนิมกินจนหมดประโยชน์ไปในที่สุดครับ
วันนี้ BOOKOLA ขอบอกว่าคุณสามารถใช้ Generative เอ ไอ เปลี่ยนข้อมูลกองโตของโรงแรมให้กลายเป็นกลยุทธ์คอนเทนต์ที่แม่นยำได้ทันที แค่ใส่ข้อมูลจริงที่คุณมีอยู่แล้ว อย่างเช่น
อายุ เพศ วันที่จอง ประเภทห้องพัก ราคา จำนวนคืน โปรโมชั่น หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจองนั้นๆ แต่อย่าลืมนะครับ ตัดพวกชื่อ เบอร์โทร อีเมลออกให้หมด เพื่อรักษา Privacy ของแขกผู้จองนะครับ แล้วให้ เอ ไอ นะครับ แบ่งกลุ่มแขกผู้จองออกเป็น segment ที่ชัดเจน พร้อมให้แนะนำมาเลยว่าแต่ละกลุ่มควรเห็นคอนเทนต์แบบไหนถึงจะเหมาะสมกับพวกเขาที่สุดครับ
และ BOOKOLA เตรียม prompt ไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้ว Copy ไปใช้กันได้เลย อย่าลืมติดตาม BOOKOLA เพื่อฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกนะครับ